สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวิพาเครื่องทั่วไทยช่องการติดต่อนะคะเบอร์โทร0659467028ค่ะหรือ ID Line 0659467028เหมือนกันนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะวันนี้เป็น EP ที่256นะคะรายการละ200บาทมาชมพักกันค่ะในการแรกนะคะ ในการที่สองค่ะในการที่สามนะคะ ในการที่สี่ค่ะในการที่ห้านะคะ แล้วกันที่หกค่ะแล้วกันที่เจ็ดนะคะ ดูเราชอบดูลรใช่สนใจทักลายมาได้นะคะสุดท้ายนี้ฝากช่องน้องวิภเครื่องทั่วไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ